แคทเล่นโหมดหมาป่าแต่เจอสาวปากดีมาด่าทั้งเกม
มาทุกคนเรามาเล่นโหมดหมาป่ากันทุกคน คือไม่ได้เล่นอย่างนานเลย เราก็จะมาเล่นโหมดไฮไลท์ในหมาป่าแบบยิงหัวแบบตึงๆอะนะ
เจอใครเนี่ยอยากมีแฟนนะไม่มีอะดิ
เอ๊ะสุ่มเจอผู้หญิงด้วย
ก็ก็ก็รักก็เราก็มีแฟนนะไง
โอ้โห คือขิงแฟนด้วยไง
ไม่อยากจะ
โอ้โห คือขิงแฟน
พูดไม่อยากจะอวดหรอก
ช
อุ้ยีตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มีการขิงฟงขิงแฟนด้วยไง
อุ้ย
ก็มาดิ ก็มาดิ
แหม ยิงมันให้ตายด้วย
เอ้ยเอ้ย
ตอนนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ เอ้าอืม
ยิงมันเอ้าโอ้โห
ตุยอ่ะ
ตายอย่างโง่อ่ะ
โอ้โห
เอ้ยเออ
เชดเชดเชด
อืม อืม
เอ้า
เออ
ตุย
ฮะ ไอไอไอนี่อันนี้โปรนะเอ็น
โอ้โห ร้องพงร้องโปด้วยไงทุกคน
โหแล้วแต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยคนเนี้ย
เอ้า
ช่วยอะไรมั่งถามจริง
ไม่ช่วยตรงไหนอ่ะ เราก็ช่วยอยู่ โอ้โห เมื่อกี้เธอว่าให้ใครอ่ะ
อ้าวแล้วในตี้มันจะมีใครแล้วก็มีแต่เธอไหมล่ะ
เอ้าแล้วทำไมต้องว่าให้เราด้วยอ่ะ เราผิดตรงไหนอ่ะ เราทำอะไรให้เธออ่ะ
ก็เล่นกากเนี่ยก็อย่างเงี้ยก็เล่นกากอะก็ก็ตายโง่ไง
เอ้าเกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะไหมล่ะ จะชนะตลอดมันก็ไม่ใช่ไง
เอาง่ายๆนะในตี้ถ้ามีเธออะมันก็แพ้ตลอดแหละ
โอ้โหคือขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ไป
คือเราทำอะไรให้เธออ่ะทำไมเธอต้องว่าให้เราด้วยอ่ะ เอ๋อ
น่ะดูว่าตายโง่นะเนี่ยเดี๋ยวดู
อืม
ตายแหละ
อ่ะก็เรายิงมันไม่ตายอ่ะ
เบื่อว่ะ
โอ้โหโอ้โห
ก็มีหลบมีอะไรกันบ้างโง่ดูดิ
ไหนไหนเธอโชว์บ้างดีเธอโชว์บ้างดี
แล้วแล้ว เราต้องให้แบกตลอด
ไหนคนตึงอ่ะโชว์มาสิโชว์มาสินี่ไง
เว้ย
คนตึงทำไมตุยแล้วอ่ะ
อะไร อะไรแล้วคนตายก่อนก็ไม่เธอไหมล่ะ
เอาก็ไม่เกี่ยวกันไงก็ไม่เกี่ยวกัน
ตายโง่อะตายตายอย่างโง่อะเกี่ยวนะเกี่ยวนะอันเนี้ยแต่ถ้าเราตายก่อนเนี่ยเราจะไม่พูดอะไรเลยแต่นี่เธอตายก่อนเนี่ย
โอ้โห
เสียอารมณ์
ก็พูดก็ผิดเหรอ โอ้โห
ผิดตั้งแต่เข้ามาที่ตี้แล้วแหละผิดตั้งแต่สุ่มตีสุ่มคีย์บอลแล้วแหละเนี่ย
นี่ไง โอ้โอ้
โอ้ยเชี่ยยิงมันก็ไม่ตาย
โอ้โห เธอเธอก็แบบ
เอง
อะไรเนี่ย
ยิงให้ตายดีเนี่ย
โอ้ใจเย็นสิใจเย็นสิใจเย็นสิเนี่ยเนี่ยก็เห็นอยู่ก็เห็นอยู่
หาตัวไม่เจอ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เล่นแค่นี้เองโอ้โหมันวิ่งเฉยๆอ่ะมันอยู่เฉยๆของมันอ่ะ
ก็ยิงได้ไหมล่ะก็ยิงได้ไหมล่ะ
ก็อยากไปยิงมันดีถ้าไม่อยากยิงมันได้
คือเราทำอะไรให้เธออะถามจริงทำไมต้องด่าเราด้วยอะ
ก็โง่ไงเล่นโคตรโง่อ่ะ
อ๋อ อะไรเนี่ยเธอยิงไม่ได้เธอมาพานใส่เราทำไมอะ
แม่
ยิงไม่ได้เองปะ
ก็มันจริงไหมล่ะก็มันจริงไหมล่ะดูนะ ดูนะจะยิงได้หรือเปล่า
นี่ไง นี่ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แต่มันมัน
เห็นไหมล่ะ
มันยืนอยู่เฉยๆอะไอตัวนั้นอ่ะอย่าดิ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหแม่ง โคตรโคตรน่าเกลียดอ่ะโคตรน่าเกลียดอ่ะที่ทำอย่างเงี้ยแม่งหาคิวฟรี
เอ้า ก็ยืนให้ยิงไหมล่ะ
ยิง
เกมยิงปืนนะไม่ใช่เกมอะไรอ่ะ ไม่ใช่เกมมาด่าเพื่อนนะเอาอื้อหือ
แค่นั้นมันก็ยิงมาแล้ว
เธอก็ไม่ต่างกับเราอ่ะ คนเราเล่นก็ต้องมีแพ้ไม่ต้องชนะไหมล่ะนี่ไง เห็นไหม
โอ้โหดูมันดิมันสแนปอ่ะเหี้ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะมันอย่าพูดเยอะดิเหี้ยรำคาญ
อ๋ออ๋อ อ๋ออะไรอ่ะอะไรอ่ะวัยรุ่นบูทไม่อ่ะหรอ นี่ไง
พูด
นี่ไง
ดูล้าดอ่ะ
ร้านอะไรล่ะก็ยิงไหมล่ะก็ยิงไหมล่ะก็ยิงไหมล่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
แม่งโคตรล้าดอ่ะ
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ นี่ไงสิ
เนี่ย
ยิงได้ด้วย
เนี่ย ยิงอย่างเงี้ย no scope อะเข้าใจปะเคยเล่นไหม
คือจะขิงอะไรอ่ะโอ้โหสองคิวแต่เราก็ได้หกคิวแล้วกันอ่ะ
แล้วก็หกแค่หกคิวเองปะ
ก็ดีกว่าเธอไหมล่ะที่มาพูดใส่เราอ่ะที่มาด่าเราเอ้ย
มันก็เล่นโง่ๆอืม
อื้อหือ
แล้วทำไมก็มีปากเนี่ยตายโง่แหละดูตายเหรอกูโอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมเธอก็ไม่แพ้กันอ่ะ
อะไรครับโอ้โหเหี้ยพวกกูเจอทีมเหี้ยอะไรเนี่ยรับไม่ได้ว่ะ
เกินทุกคนเกินอือหือทุกคนเจอสาวปากแซบด้วยไง คือเกินปุยมุยอ่ะ เอ๊ะทำไมชื่อคุณคุณเนี่ยโอ้โห ใส่เลยคนเมื่อกี้เกินอ่ะแอดมาเอ้ยเชิญมา
นี่ไงไอ้นางตัวดีเกมเมื่อกี้แม่งโอ้โห รับไม่ได้ว่ะ
เอาเชิญเชิญเรามามีอะไรอ่ะ
ก็กูหัวร้อนไงทำไม
อ๋อคือหัวร้อนแค่จบเกมไปยังไม่พอใจอีกเหรอ
ไม่พออ่ะก็ก็อยากมีลงมีเรื่องอะไรเงี้ยทำไม
อือหือคือมาหาเรื่องแบบนอกเกมเลยเหรอ
ก็จะหาทำไมจะหนึ่งหนึ่งไหมล่ะกล้าไหมล่ะ
โอ้โหมาท้าหนึ่งหนึ่งเลยเหรอเอาดี
ก็จัดมาแค่นั้นแหละไม่ได้กลัวแค่เนี้ย
โอ้โห อ่าได้
โหมึงอย่าพูดเยอะดิอย่ามึงไปสร้างนี่มึงรีบไปสร้างมาเลยเฮีย
เอาเอา
ไป
อะไรอ่ะอยู่ก็ไล่ไปสร้างอะไรอ่ะทุกคนอยู่ก็แบบไล่ไปสร้างห้องแล้วก็เตะออกทีมอ่ะ คือรีบร้อนเกินไปไหมอ่ะบางทีอ่ะมาทุกคนเราก็สร้างห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเชิญเขามาก่อนนะคะทุกคน โอ้โหคือเข้ามาอย่างเร็วเลยพร้อมไหม น่าจะพร้อมแหละทรงนี้อ่ะขออนุญาตเริ่มกดเลยละกันทุกคนฮาเซียแคทอ่ะกดหนึ่งฮาเซียฝั่งตรงข้ามอ่ะกดสอง มามาเริ่มเกมกันเลย โอ้โหกดเลยดีได้ ไม่รีลงลีลาเลยละกันทุกคนขออนุญาตใส่สูตรเลยแล้วกันนะคะทุกคนผู้หญิงคนนี้อ่ะ คือเล่นจบเกมอยู่ดีๆแล้วเชิญมาแอดเพื่อนมาอะไรเนี่ยคืออินนอกเกมว่างั้นคืออินนอกเกมว่างั้นทุกคนว่าใครจะชนะระหว่างแคทอะกดหนึ่งกับทีมฝั่งตรงข้ามอะกดสองทุกคนว่าใครจะชนะ มาดูกันเลย จะตุยฮะจะตุยฮะทุกคนจะตุยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหอัดตัวโทษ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  sorry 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 คือเขาจะพูดใส่เราไหมนี่ทุกคนเราอัดตัวแบบนี้อ่ะเราก็อุตส่าห์ว่าจะไปเล่นหมาป่าดีๆไงตอนแรกเราก็อุตส่าห์ดีใจไงที่แบบเล่นมาแล้วก็จุ่มเจอผู้หญิงอ่ะที่ไหนได้มาด่าเราเฉยเลยเชเชเจโด อืมอือหือ เชเชเชดีไง หัวแรกก็โดนไปนะคะทุกคน สองศูนย์แบบตรึงตรึงอ่ะ ทุกคนยังจะเชียร์ใครทุกคนยังจะเชียร์ใคร ถ้าเชียร์แคทอะกดสองเอ้ยกดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังจงกำลังใจอะไรแบบนี้ ผู้สาวผู้สาวไฮไลท์ผู้สาวไฮไลท์ นี่ไง เม็ดเดียวเองนะทุกคน ก็ซิลเกินก็ซิลเกินบางทีอะ โอ้โหแล้วแค่จะขี้ม้าเพื่ออะไรวะทุกคน แต่งตัวเป็นไฮลงไฮไลท์ด้วยไงอ๋อ เออเออเออ นี่ไง หัวเม็ดหนึ่งก็ยังดีก็คนมาตึงอ่ะนะทุกคน หมายถึงตึงอัดตัวนะตึงเกินอ่ะโอ้ยพันยาด้วยไงพันยาด้วยไงพันยาด้วยไง โอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคนช่วยด้วย ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะไอเราก็ใส่อัดตัวซะด้วยไงทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยมาเล่นไฮไลท์แบบนี้เราก็ว้าวุ่นเลยไงฉันจะไหวหรือไม่ ฉันจะไหวหรือไม่ ฉันจะไหวไหม เฮ้ย ยิงได้ไงอ่ะ งงเลยยิงได้ไงแต่ก็ เจ็ดศูนย์อ่ะนะทุกคนเจ็ดศูนย์อัดตัวทุกคนตึงแค่ไหนคิดดู เดี๋ยวเราจะทำการเชิญผู้หญิงคนนั้นมานะคะทุกคน ว่าเขาจะเป็นยังไงเชดมาอย่างเร็วเลย อุ๊ย อะไรเนี่ยแพ้เราแล้วเหรอ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยพวกโคตรเสียเวลาเลยอ่ะโอ้ยเหี้ยเล่นกับไก่โหอัดตัวกูขนาดอะโอ้โห
เอา โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอา
ใครมันจะอยากเล่นกับมึงอีกวะไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆมึงจะพูดไปมึงเงียบไปอ่ะไอ้
ขอโทษได้ไหมล่ะ เอา
สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วไอ้สัตว์มึงลบเพื่อนด้วยแค่นี้แหละ
เอา เอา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 ทุกคนอะไรเนี่ย คือเข้ามาก็ด่าสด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 เลยไม่ให้โอกาสเราด่าเลยอ่ะอ๋อแล้วเขาขอเข้ามาอะไรเนี่ยเอ้าคือเข้ามาทำไมอีกเนี่ย
แค่จะจะมาบอกฝากไว้คำหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อีโง่อีควาย
เอ้าเอ้าอะไรเนี่ยทุกคนเข้ามาอีกรอบแล้วก็ด่าอีกอะไรของเขาวะไม่รับเพื่อนอีกละเดี๋ยวสงสัยเข้ามาแล้วก็ด่าเราอีกอ่ะ อะไรกันวะทุกคน